จะไปกลัวมาทำไม แค่ยิงแบบเนี้ย แค่ยิงแบบเนี้ย หมดตี้แล้วเนี่ย แค่ยิงแบบเนี้ย เนี่ยแค่ยิงแบบเนี้ยหมดตี้แล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เลยเกม Free Fire นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับเสร็จแล้วไปเล่นกันมาเอ้ยเสร็จแล้วไป ดูกันเลยครับ วันนี้จะมารีวิวปืน WOODPECKER นะครับ นี่ค่ะ เลื่อนเล่นจึบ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  นี่ฮะถ้ามันตรงเต็มมันต้องเป็นแบบนี้นี่ เป็นไง แบบนี้นี่เป็นไง ปืนยิงหัวครับ แต่ถ้าใครยิงไม่เป็นก็ไปแอดตัวเอา ไอ้ว่า หัวหนึ่ง ดึงต้องดึงแบบนี้โอเคหัวหนึ่ง โอเคตอนนี้เราได้ หัวสาม หัวหนึ่ง ใครมัน เห็นก็ไม่เห็น เดี๋ยว ไม่ไหน ไม่แน่ ลูกกระตรงกัน ไม่แน่ ไปยัดตรงนี้ ไม่เคยพลาดหัวสองเลย เอายิงมาดิ ยิงมาดิไม่ยิง เฮ้ย หัวในโมซิซีนะครับ ลุยเลยลุย เกมแรกก็ต่างไม่พออยู่แล้วแล้วก็นั้นต้องซื้อ M500 ไปก่อน อ๋อนี่ไงปืน WOODPECKER ละราคาอย่างเยอะ นั้นเราต้องฆ่าคนให้เยอะๆเราต้องฆ่าคนให้ได้เยอะๆครับทุกคนเราจะได้เงินเยอะๆเพื่อมาซื้อ นั่นเอง หัวสอง หมัดต่อยมาเลย วิ่งได้เงิน 3,000 นี่เราได้ปืนแล้ว WOODPECKER นั่นเองครับทุกคน เอายิงมาดิข้างบน หัวแตก หัวแตก อุ้ยเกือบตาย จะไปกลัวมาทำไม แค่ยิงแบบเนี้ย แค่ยิงแบบเนี้ย หมดตี้แล้วเนี่ย แค่ยิงแบบเนี้ย เนี่ยแค่ยิงแบบเนี้ยหมดตี้แล้ว นี่หัวแต กเบอร์หนึ่งครับ หัวหนึ่งครับหัวหนึ่งฮัลโหล หัวสองครับหัวสอง คมเกิน หัวหนึ่ง มาดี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  มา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  นี่ นี่เป็นไงล่ะสลับปืนไปเลย ขอให้ถึงเถอะโอ้โหเดี๋ยว มันโหด เพราะตอนนี้มันอัดตัวเลยนี่ไงหัวหนึ่ง เฮ้ยไม่รู้เลยใครลง เอ้าเฮ้ยหัวแตกหนึ่งนะครับ โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวมันจะเยอะแล้ว มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยหัวเฮ้ยหมวกสี่เหรอเนี่ย ไม่น่าหมวกสี่ เจ็บผมเจ็บผมเจ็บ เอ้า ที่หนึ่งเลย สวยสุดท้ายยิงหัว ไม่แน่ หัวแตก เจ็บมาก หัวแตก ไม่ต้องตั้งไอ้หัวได้ไหมนะ หัวแตก เฮ้ยหมวกสี่เขายิงเข้าหัวไม่ตายหมวกสี่ฮัลโหล หมดตี หมดตีแล้วหมดตีแล้ว เฮ้ยหมวกสี่ยิงเข้าหัวไม่ตายโอ้โหมันเล่นหมวกสี่เฮ้ยเดี๋ยว เชียมาตายแล้ว หัวแตก หัวแตก ตี มันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อน หัวตี